เย้เย้ สวัสดีนะครับผมนี่สำหรับแฟนคลับด้วยนะฮะและตอนนี้ครับผมศิลปินของเรานะฮะที่มาพูดคุยกันเพราะแฟนคลับเนี่ยนะครับเขามารออยู่นานแล้ว นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะกลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับที่ต้องบอกว่าลุคนี้เปลี่ยนไปกลายเป็นสาวเปรี้ยว สาวซ่าสาวกวนเลยนะฮะน้องซานินั่นเองสวัสดีครับนี่แฟนคลับยังเหนียวแน่น
ค่ะสวัสดีค่ะเออ ค่ะ
ไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับก็ยังคงเจอเจอกันอยู่นี่เหมือนเดิมเลยนะฮะอ้าวนะครับ
ก็ก็ยังตามใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เป็นสาวที่มากความสามารถจริงๆนะครับผมมีงานใหม่ๆออกมาให้พวกเราเนี่ยนะครับได้ฟังกันตลอด
ค่ะ
อ่าและจริงๆเพราะว่าความสามารถทางด้านของการร้องนี่นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสามารถที่อยู่กับตัวเราเอง
อือหือ
ได้มีการถ่ายทอด นี่เพราะว่าไปเป็นโค้ชนะครับผมให้กับ The Voice Kids ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะไปเป็นโค้ช ค่ะ
จบซีซั่นไปแล้ว
ใช่ค่ะจบซีซั่นไปแล้วได้ได้น้องที่ชนะไปเรียบร้อยแล้วค่ะเอ่อต้องบอกบอกอย่างนี้ก่อนไม่ไม่ได้แบบว่าคือเอาเอาประสบการณ์ตัวเองล้วนๆเลยไปถ่ายทอดเลยไม่รู้จะสอนอะไรน้องหรอกเพราะว่าที่จริงเราเราโชคดีที่ว่าเราเกิดจากเวทีแบบเดียวกับน้องคืออย่างน้อยก็ประกวดแบบเดียวกันมาใช่ค่ะก็เลยถือว่าตัวเองเหมือนเป็นพี่คนหนึ่งที่
นะ อืม อืม ประกวดมาแข่งขันมาอืม ครับ
พอจะแนะนำได้ว่าน้องลองทำอันนี้ดูไหมลองแบบนี้ดูไหมแล้วก็ผสมผสานกับความเป็นตัวของเขาเองค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเขาโตเป็นศิลปินจริงๆเขาต้องใช้ความเป็นตัวเองเป็นหลักไม่ใช่ความที่แบบมีครูเข้าไปซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม โอ้ใช่ อืม นี่แล้วทำงานกับเด็กๆเป็นไงครับ
สนุกค่ะคือที่จริงอยากมีลูกอยู่แล้วด้วย
เนาะ <laughs> เออจริงป่ะ
ใช่อยากอยากอยากมีลูกอยู่แล้วแล้วพอได้ทำงานกับเด็กเราก็เลยรู้สึกแบบสนุกไปเลยคือคือเด็กเขาก็จะมีมีมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะพูดเก่งบางคนก็จะไม่พูดเลยบางคนก็จะจับไม่ได้แตะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือห่วงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มัน
อืม ครับ อืมอืมอืม อืม ด้วยภาษาด้วยความเป็นเด็กของเขาอะเนาะเออ
ใช่ด้วยความเป็นเด็กของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่ เราเรียกว่าแทบจะใส่สีเติมให้เขาไม่ได้เลยเพราะว่าเขาใสมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เห็นบางทีเขาก็สอนเราในบางเรื่องด้วยพอเราเริ่มมาแบบทำงานเยอะๆบางทีเราก็มีการวางวางแผนงานต้องแบบนี้ต้องแบบนั้นคือความเป็นธรรมชาติหายไป
อื ม อืมอืม ครับ อืม อืมเป๊ะไปเป๊ะไปเออ
มันเป๊ะเกินไปใช่ค่ะพอเจอน้องๆก็เออทำให้เราเหมือนฟื้นฟูความเป็นธรรมชาติกลับมาเยอะขึ้น
อืม อ่าเพราะเด็กๆเขาจะมีจินตนาการเขาคิดอะไรไม่มีผิดไม่มีถูกเลยเนาะ
ใช่ใช่ไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ค่ะ
เนาะ และทำงานร่วมกับ พี่ปาน
อือหือ
นะแล้วก็พี่ตู่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้อันนี้สองสองท่านนี้เหมือนเป็นโค้ชซานิเลยค่ะ
<laughs>
คือเหมือนสอนเราอีกทีนึงเพราะว่าอย่างตัวซานิก็อ่าพี่ปานเนี่ยไอดอลผู้หญิงทุกคนอยู่แล้วใครก็ชอบเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่ตู่นี่ก็หล่อมากเก่งมากแต่งเพลงอีก
ครับ อืม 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 ครับ
พอเราได้มาทำงานจริงๆก็เหมือนได้เรียนรู้กับเขาว่าเอ้ยการทำงานแบบนี้เป็นยังไงเขาแต่งเพลงอะไรคือเหมือนได้แลกเปลี่ยนความคิดอะค่ะ
อืมนี่ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างด้วย
ใช่ค่ะ
ได้จากเด็กด้วยแล้วก็ได้จากโค้ชอีกสองคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่านี่คืออีกหนึ่งบทบาทของเราที่
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก็เพิ่งผ่านพ้นไปนี่กับความภาคภูมิใจเหมือนกันเนาะที่เราได้เข้าไปทำงานตรงนี้อ้าวล่ะแต่ว่าวันนี้มานะครับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่หลายๆคนฟังชื่อเพลงเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ต้องเอ๊ะเหมือนกันนะอะไรยังไงเนี่ยนะ
<laughs> อ่าฮะ
คุคะคิ
คุคะคิใช่ค่ะเอ่อ หลายหลายคนพูดผิดเป็นคิคะคุมั่งอะไรอย่างงี้หนูก็นึกว่าเล่นแบบเล่นไวยพจน์เพชรพืชเปิดพืชเพชรพจน์อะไรกันอย่างงี้
เออคิดเออ <laughs> สลับกันไป
สลับกันไปสลับกันมาแต่ก็บอกเลยว่าคุคะคินะคะ
เออ ครับ
คือมันเป็นคำหนึ่งที่เหมือนปกติเนี่ยเราเราทำเพลงมาเราก็จะพยายามวางแผนแนวทางให้อยู่ในทางเดียวกันก็คือ
อืม
ซานิเนี่ยเดินทางมาตลอดคือจิกกัดผู้ชายมาตลอดทั้งชีวิต
อ่า
วันนี้ก็จะจิกกัดอีกแหละ
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม
มันจะเปลี่ยนทางไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเกิดมาเป็นอย่างนี้แล้ว
อ่า
ก็ด่ากันไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ว่าด่าทุกครั้งเนี่ยเราไม่เคยด่าเป็นคำหรือส่งด่าส่งท้ายไปแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะด่าส่งท้ายเขาไป
อืม อ่า ด่าส่งท้าย
ด้วยคำว่าคุคะคิ
อืม
เป็นคำที่ดูน่ารักหน่อยแต่ถ้าฟังทั้งเพลงแล้วมันเจ็บปวดนะคะ
มันเจ็บเออว่าเขามันโดนทิ้งเราโดนทิ้งแต่ว่า
เจ็บปวด โดนทิ้ง ใช่เพราะว่าเขาเป็นหัวใจป่วย
เออ
แต่ว่าก่อนที่เป็นหัวใจป่วยเรามีอะไรแทรกกลางเนี่ยต้องไปฟังกันเอง
นี่มันจะมีคล้องจงคล้องจองอะไรกันแบบเนอะ
อ่า มันคล้องจองเยอะมากค่ะสำหรับสระอวยอย่าอย่าร้องผิดแล้วกันค่ะ
<laughs>
ร้องตามได้ฟังตามได้อย่าพลาดพลาดนิดเดียวเพี้ยนทั้งเพลงนะคะ
อย่าพลาด ยากไหม
ยากค่ะยากมากเพราะว่าตอนที่คนแต่งมาคือแต่งกะให้เราพลาดอะค่ะ
<laughs>
กะแบบคือถามแล้ว
ว่านไฉเนี่ยเหรอ
ว่านฉายแต่งคือตอนแรกซานิถามว่าโอเคเฮ้ยว่านเราร่วมงานกันหน่อยเราทำงานกันหน่อยด้วยกันหน่อย
เออ ครับ
อะไรอย่างงี้ว่านแต่งเพลงให้พี่หนึ่งเพลงพี่อยากได้เพลงเร็ว
อ่าฮะ ครับ
ว่านบอกเฮ้ยพี่ผมกำลังแบบอยากแต่งให้พี่มากตั้งกี่ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยผมไม่กล้าขอเอางี้ผมแต่งให้เลย
เออ เออ
ว่านไม่ฟังเนื้อเรื่องพี่เลยเหรอไม่ไม่พี่เดี๋ยวผมทำให้
ผมเดี๋ยวผมเห็นพี่นี่ปุ๊บเดี๋ยวผมแบบคิดเลยนึกออกเลย
ผมนึกออกเลยผมนึกออกเพลงออกมาเพลงนี้ปุ๊บอยากจะเดินกลับไปถามว่านว่า หน้าพี่มันเหมือนตรงไหนเหรอเฮ้ย อยากจะถามมากแต่ก็โอเคในเมื่อน้องทำมาให้เราก็
ในเมื่อน้องทำมาให้
สะใจแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเพลงนี้พี่ร้องได้คนเดียวก็โอเคค่ะ
โอ้นี่แสดงว่าแต่งมาเพื่อซานิโดยเฉพาะไม่ให้คนอื่นร้องเลย
ใช่คือคนอื่นร้องหนูว่าพลาดสระอวยนะ เพราะโชคดีหนูเรียนเอกภาษาไทยมา
แล้วถ้าแล้วถ้าพลาดปุ๊บนี่โอ้ย
หนาวเลยฮะหนาวเลยมีดังนะฮะมีดัง
โอ้ ย ดังดังเลยนะอ๋อนี่แบบอ่าเราแบบเขาเรียกอะไรนะคำอะไรต่างๆเรา
ดังเลย
ง่ายอ่าเขาเรียก ค่อนข้างไม่ไม่ผิดอยู่แล้วเรียนภาษาไทยมาเป๊ะมา
อ่าค่อนข้างเป๊ะค่ะใช่ค่อนข้างค่อนข้างเป๊ะเหมือนกันเออื
อ มนะดีจังเลยนะว่านไฉนะ แล้วมันไม่ลองให้ลองให้ว่านไฉเขาลองร้องเองมั้ง
ร้องค่ะมันร้องค่ะตอนตอนที่ห้องอัดเนี่ยเขาจะต้องร้องให้หนูฟังว่าเขาอยากได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาร้องมาปุ๊บแล้วหนูรู้สึกว่า
ลอง อ๋อ เออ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 
เออเออเพลงนี้เหมาะกับเราจริงๆพอแล้ว พอก่อน
<laughs> เขาเป็นคนทั้งแต่งแต่งทั้งเนื้อร้องและทำนองด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำทำทำทุกอย่างใช่
ทำนองด้วยทำนองด้วย ทำทุกอย่างเลยในเพลงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเนี่ยและด้วยด้วยด้วยเพลงที่มันแบบ
อือหือ
ซ่าๆกวนๆมันก็เลยทำให้เราลุคของเรามันต้องเปลี่ยนไปด้วยเลยหรือเปล่าอ่า
คือคือตอนแรกเนี่ยคนจะเห็นซานิในภาพเดิมๆคือดำขาวตลอด
ล็อก
ออกจากบ้านปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นมีเสื้อหนังก็คือซานิอ่ะ
อ่าเป็นร็อกเกอร์
ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ใช่เราก็เลยคิดว่าเออบางทีอากาศบ้านเรามันก็ร้อนนะ มันจะมาหนังตลอดบ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยลองเปลี่ยนดูบ้างแต่จะเปลี่ยนยังไงให้มันดูเป็นสไตล์เราก็เอออะเปลี่ยนเป็นสีสันหน่อยดีกว่า
เออ อ่า
ให้มันดูเป็น summer หน่อย
นี่
แบบถ้าเกิดดำขาวไปคนอาจจะออกมาแล้วโอ้ยดูนี่ไปร้อนไปอะไรอย่างงี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบสีสันให้มันมีสีสันหน่อยค่ะ
นะครับ
แล้วก็ยังใส่แจ็คเก็ตเหมือนเดิมเพราะเรารู้สึกว่าแจ็คเก็ตเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วกับการแต่งตัวใช่ค่ะอืม
อ่า เท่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  นี่นะฮะก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่พอได้แต่งแล้วเป็นไงฮะในความรู้สึกเราสบายใจ
สบายใจนะคะ สบายใจเพราะว่าปกติเอ่ออยู่บ้านอาจจะสีสันไม่เยอะขนาดนี้
พี่ว่าน้อยไปพี่ว่าน้อยไปสีสันน้อย
จริงเหรอคะ นี่มาลองเล่นบอลลูนสีกับหนูไหมคะ
<laughs> อ่าคุณผู้ชมลองทายเข้ามานะครับว่าตอนนี้สีในตัวของซานิมีทั้งหมดกี่สีเดี๋ยวเราจะนับกันช่วงท้ายรายการ
คือหนูเคยหนูเคยมีคำตอบให้ไปแล้วสิบสองสีสามสิบสี่เฉด
จริงป่ะ <laughs> มีเฉดด้วย
สี่เฉดด้วย คือมันแดงอย่างเดียวไม่ได้มันจะมีแดงหลายเฉดด้วย
<laughs> อ๋อ เออ
ไปเรื่อยอะค่ะ
นะก็มันให้เข้ากับในเรื่องของคอนเซปต์เพลงด้วยนี่อ่าแล้วเมื่อกี้พูดถึงว่านไฉว่านไฉนี่คือคนที่มาเรียบเรียงมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เลยอ่ะใช่ไหมครับในเพลงนี้แต่ว่าไม่ได้มีแค่ว่านไฉคนเดียวใช่ไหมครับที่มาทำงานด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะมีมีอื่น ๆ อีกค่ะ Better Weather มาช่วยกันทำอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า
อือหือ
โอ้ นี่
ก็เป็นแบบเพื่อนๆของว่านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะอ้าวตอนที่ร้องเพลงนี้
ค่ะ
ความรู้สึก
ไม่คิดอะไรเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
ณวินาทีนั้นไม่คิดอะไรเลยพี่เอก คือเข้าห้องอัดเนี่ยต้องหัวโล่งเลยนะเพราะว่าเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงสักแต่ว่าจะด่าอย่างเดียว
เหรอ <laughs> เออ
คือจะมานั่งคิดว่าประนีประนอมเสียงก็ไม่ได้
ต้องมีจินตนาการคิดอะไรยังไงไหมว่าแบบ
อื มอยากจะด่าอย่างเดียว
อะไร อยากจะด่าอย่างเดียวเลย
คือคือสะใจด่าอย่างเดียว แล้ววันที่ไปอัดเนี่ยเป็นวันที่ไม่สบายพอดี
อืม
เป็นวันที่รำคาญเสียงตัวเองมาก นักร้องเป็นอย่างนี้ทุกคนค่ะ แบบพอจะเข้าห้องอัดมันจะเหมือนแบบมีอะไรสักอย่างหนึ่งแบบเหมือนกันทางเราอะ
ครับ
แล้วพอเข้าห้องอัดปุ๊บมันรำคาญก็เลยแหกปากตะโกนตะโกนว่าได้พี่เอาอีกเอาอีกใช่เอาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อารมณ์มันมา เอ
อืมก็เลยกลายมาเป็นคุคะคิ
อนี่ คุคะคินะฮะดนตรีของเพลงนี้นะครับเป็นไง
ดนตรีเหรอคะดนตรีเป็นเอ่อทุกที่จะเป็นร็อก อันนี้อันนี้ก็ยังมีความเป็นร็อกอยู่
อืม
แต่จะมีความเป็นฟังก์หน่อยเพราะว่าเราได้ Better Weather มาทำเขาก็จะมีกลิ่นอายของเขาที่เป็นสไตล์แบบกีตาร์กวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่า ครับผมอืมนี่คือดนตรีเนี่ยที่เราได้ฟังและได้เห็นมิวสิกวิดีโอกันแบบโอ้โหหลายต่อหลายครั้งแล้วนะฮะอย่างใน
ค่ะ
เอ็ม วี แหมมันก็ต้องถ่ายทอดออกมาให้แบบอ่าเข้าคอนเซ็ปต์ของเพลงกันหน่อย
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับ เอ็ม วี เป็นไงบ้าง
เอ็ม วี แซ่บมากค่ะเออหลายคนพูดถึงนาทีเอ่อวินาทีที่ห้าสิบเจ็ดเป็นนาทีที่สับผลไม้
ฮะ วินาทีที่ห้าสิบเจ็ด <laughs>
พูดถึงอยู่แต่วินาทีนี้ใช่แล้วก็เอ่อหลาย
วินาทีนั้นอืม
ๆ คนจะพูดถึงว่าเออสีสันเยอะไม่เคยเห็นเราเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นเอ็ม
อืม
วี ตัวแรกที่ซานิได้ถ่ายในที่เย็นนะคะอยู่ในสตู
ปกติเนี่ยเออใช่ไหมล่าสุดนี้ก็แบบกลางแจ
ไปกลางแด้ดใช่ที่ร้องไห้ที่เป็นบอกว่าถ่ายทอดจากเรื่องจริงร้องไห้เนี่ยอินแดด
งกลางแดดอย่างเดียว ไม่ใช่
แดดร้อนแดดร้อนน้ำตาไหล เอาออกไปทีอะไรอย่างงี้
<laughs>
ช่วยทีอะไรอย่างงี้
เออแต่อันนี้อยู่ในสตู
ค่ะ แต่ อันนี้โอเคเลยอยู่ในสตูในแอร์สบายใจจะถ่ายทั้งคืนถ่ายถึงพรุ่งนี้ไหมไหวสบายมากอะไรอย่างงี้เออ
ได้หมดเลย <laughs> แต่ถ้าเป็นกลางแจ้งเออ
เออไว้ก่อน
นะมีท่าเต้นด้วย
ใช่ค่ะมีท่าเต้นมีคุณครูมาสอนแต่ที่จริงท่าเต้นมันไม่ใช่ท่าที่เป็นเป็นแบบ
นี่ อ่า
โอ้โหจริงจังอะไรมันจะเป็นแค่ท่าแบบโยกขึ้นโยกขึ้นแล้วขาทางๆเฉยๆอะไรกวนๆใช่ค่ะสนุกสนุก
อืม อืมกวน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  ก็ไม่ไม่ไม่ได้ยากอะไรถ้าจะก๊อปปี้
อ่าไม่ได้ยากอะไรใช่ค่ะ
อ่าทราบว่าเพลงนี้ตั้งแต่ทำมาเนี่ยตั้งแต่ทำงานเพลงของซานิมานี่คือกวนสุดใน ในบรรดาเพลงทุกเพลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกวนสุดในในทุกเพลงแล้วก็เอ่อบอกไว้เลยค่ะใครจะหาความเพราะจากเพลงนี้ไม่ไม่มีนะคะ
อืม <laughs>
นักร้องทุกคนว่าเออเพลงนี้เพราะจังเลยอย่าเพลงเอาฮาค่ะเพลงเอามันอะไรอย่างเงี้ยก็เอ่อให้คิดซะว่าเวลาเราอกหักลองฟังเพลงนี้ดูบางทีคนอกหักจะไปจมทุกข์มากๆมันก็ยิ่งหนักนะยิ่งซึมเข้าไปใหญ่ลองฟังเพลงแบบนี้มันมันเหมือนได้ปลดปล่อยค่ะอืมไปสนุกกันดีกว่า
เอาฮา เอาฮา เออ อืม ครับ อืม นะมันเลยนะฮะในเพลงนี้นะครับผม
ค่ะ
feedback เป็นไงครับ
feedback ดีค่ะ feedback ดีก็หลายๆคนก็ชอบค่ะมีติดอย่างเดียวค่ะก็ร้องตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่เพราะมันเร็วมากแล้วก็แล้วก็สระอวยมันเยอะ
อื ม มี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 ไปร้องเพลงนี้ตามคอนเสิร์ตบ้างไหม
มีค่ะมีค่ะมีคนก็จะขำๆอะไรอย่างเงี้ยคนแต่คนอาจจะจำเป็นชื่อเพลงจะเป็นคิคะคุ
เออเออ คิคะคุ
อะไรอย่างเงี้ยคือคือที่จริงแล้ว
คุมาก่อนนะครับ
คุมาก่อนค่ะใช่คุ
คุก่อนนะคุก่อนคิ
ใช่ค่ะคุคะคินะคะเออให้จำกันไว้
<laughs> จำกันไว้นะฮะเอาละแหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยววันนี้
ค่ะ
<laughs> ลองร้องตามกันดีกว่านะฮะในช่วงหน้านะ
ลองร้องตามนะคะอย่าพลาดที่สระอวยนะคะบอกเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวลองร้องตามกันนะเพราะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะซานิจะมาร้องสดๆให้พวกเราได้ฟังกัน
ได้เลยค่ะ
นะครับผมใน I am siam ของเราเนี่ยจ้ะและอย่าลืมนะครับ เอส เอ็ม เอส ยังส่งมาได้อยู่นะครับเนี่ยถ้า คุณโดนทิ้ง ทำไงดีจุดๆ
ฟังเพลงคุคะคิเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ
ๆก็ได้
มาขายของพอดี
สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะฮะส่งเข้ามาก็แล้วกันนะครับนะนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าได้ฟังแบบเต็มๆละ
<laughs> มาเลยค่ะ
แน่นอนนะครับส่วนตอนนี้ก็จะไปดูมิวสิกวิดีโอกันก่อนนี่แหละนะครับผมคุคะคิจากน้องซานิครับผม
ฉันแปลกใจจริง คนโดนทิ้งทำไมต้องเสียน้ำตา คนที่เย็นชากลับเฮฮาชีวิตสดใสร่าเริงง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 วยระถวยไกลมวยเป็นกรรมของมวยอยากจะพอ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 แล้วความสวยแบบนี้ วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องลืมเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปไกลคนหัวใจป่วย หัวใจป่วยหัวใจป่วยปะปะปะดาปา ใครจะไปรู้ว่าคนไหนเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันเขาที่อยู่ตรงนั้นตรงมุมโน้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ยังคงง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 วยจะใครกันนะไอ้คนคนนั้นแต่ที่แน่ใจคือมันไม่ใช่เธอแน่นอนวันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องลืมเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปแค่คนรู้ หัวใจ หัวใจป่วยนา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  นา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  วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องลืมเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปวันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องลืมเธอน่ะเป็นเรื่องกลวยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปแค่คนหัวใจแสนแห่งสวยชำรุดช้ำรวยระทมระทวยท้อ ก็เธอมันหัวใจป่วย
<laughs>
คุกคักคิ <laughs> ค่ะ
คุคะคินะฮะนี่เอาละครับแสบๆคันๆกันไปนะฮะกับเพลงนี้นี่ฉากของเรานี่ก็สีสันไม่แพ้กันเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่เราแทบจะกลืนอยู่ในฉากแล้วนะคะเนี่ย
<laughs> นะครับ
สีเราเยอะจ้ะ
เอาละครับนี่คือซิงเกิลล่าสุดนะฮะของซานิวันนี้ได้ดูทั้งมิวสิกวิดีโอแล้วก็ได้ฟังกันสดๆด้วยในรายการของเราแล้วถ้าอยากจะดาวน์โหลดอ่าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอยากดาวน์โหลดก็ง่ายๆค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ค่ะ หรือว่าถ้าอยากขอเป็นเพลงรอสายนะคะ
ครับ
ก็กด
อืม
สอง สี่ ตัวค่ะ สอง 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 กดโทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยค่ะ
ได้เลยนะฮะอ่าสุดท้ายครับ ฝากอะไรถึงทุกคนหน่อยแล้วกันนะครับรวมถึงช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันครับผม
ค่ะก็ใครอยากติดตามซานินะคะก็ทั้ง
อืม
Twitter นะคะ Instagram หรือ Facebook นะคะตัวเดียวเลย
ครับ
ซานิสินะ Z A N I Z I N A นะคะ แล้วก็ฝากขอเพลงมาเยอะๆนะคะ ทาง Channel V นะคะเขาเปิดให้ค่ะ
ได้เลยแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับซานิของเรานะฮะที่มาเจอเจอแล้วก็พูดคุยกันนะครับก็ยังไงนะฮะเดี๋ยวซิงเกิลต่อไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่มีโอกาสได้มา
มาฝากอีก
คุยกันอีกนะฮะมาโชว์สดๆในรายการของเรากันอีกนะครับขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะฮะยังคงเหนียวแน่นนะครับแล้วก็มาเจอเจอกันในวันนี้นะครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพบกันในช่วงสุดท้ายกับ Channel V Thailand I am siam นะครับ ขอบคุณซานิคุคะคิวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังคงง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 งวยจะใครกันนะไอ้คนคนนั้น